สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Kai V2 จะพาเพื่อนๆมาเล่นทีมฮิวทั้งตี้กันนะครับ มีคนอยากได้ทีมฮิวทั้งตี้นะครับ แล้วก็ทีมปั่นๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจัดให้ทั้งสองทีมเลยนะ มีฮิวทั้งตี้นะครับ กับตัวฟ้าทั้งตี้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปตีคนที่พลังใกล้เคียงกันนะครับ กับตอนทีมที่ผมทำเสร็จนะ เดี๋ยวมาดูทีมกันก่อนเลยนะครับ ผมจะใช้ใบแปลงร่างเป็นตัวฮิวนะครับ แต่ว่าจะเป็นจำแรง3นะ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ ผมใช้เป็นเลเวล1นะครับ คือจะไม่อัพอะไรทั้งนั้นเลยนะ ของผมจะไม่สลับเหมือนกันนะครับ สมุดผมก็จะไม่กดนะครับ มีเท่าไหนก็คือเท่านั้นเลย แต่ผมจะใช้ชุดที่เป็นชุดปัจจุบันที่ผมใส่อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นก้าวเมคาชุดโคม ผมก็จะใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนถุงนะครับ แล้วก็พวกชะตาชีวิตต่างๆนะครับ หรือแม้แต่หินในอุปกรณ์หรือว่าหินสมบัตินะครับ ผมไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะ ขอเปลี่ยนแค่ตัวหลักตัวเดียวนะครับ ที่ใส่เป็นถุงฮิวนะครับ ตัวอื่นๆก็ใส่ตามค่าตอนแรกไว้เลยนะครับ ผมขี้เกียจมาสลับนะครับอ่ะเดี๋ยวถอดถุงซูมาอี้ออกก่อน เดี๋ยวเราไปหาเหยื่อกันนะครับ ที่พลังใกล้เคียงกับเรานะ 6,700 ล้านนะครับ แต่ทีมเนี่ยมันก็มีข้อเสียนะครับ ถ้าเจอคนที่ใช้เอ๋อเซียนนะครับ พอผมฮิวไปอ่ะ ผมแตกเองนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตัวหลักผมอ่ะพลังโจมตีมันสูงนะครับ70 กว่าล้านเลยนะเพื่อนๆ อ่ะตัวนี้นะครับก็เป็นสาย PVE นะครับทำทีมตีบ้านไว้ เดี๋ยวมาดูคนนี้กันต่อครับ โอ้ใช้ลิปโป้นะครับ เป็นตัว damage พลังโจมตีประมาณ 40 ล้าน ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ นั่นไงมีเอ๋อเซียนนะครับ แต่ว่าชุบเขาเลเวล3นะ เดี๋ยวเรามาลองกับคนนี้กันดีกว่านะครับ วิธีการที่เราจะชนะคนอื่นนะครับ กับทีมฮิวนะ ก็คือเทพยุทธนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเทพยุทธนะครับ ดาบฟาดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะครับ ฝั่งเขาก็จะเป็นคนเริ่มก่อนนะครับ เนี่ยครับ ตีผมไม่เข้านะเขาตีเข้าทีละหนึ่งนะครับ แต่ว่า damage ทางอ้อมมันสูงนะครับ ผมไม่ได้กลัว damage ทางอ้อมเขานะครับ แต่ตอนเนี้ยผมกลัวตัวหลักผมมาฮิวและเพื่อนตายเองนะครับ เพราะ status ผมก็สูงนะครับ ใบแปลงผมเยอะนะ อ่ะเรียบร้อยครับเล่าปี่ฮิวเพื่อนผมตายนะครับ damage เขาไม่ได้แรงมากนะครับ แต่โดนเอ๋อเซียนทีเดียวก็ไปเลยครับ เอ้า โดนอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าผมลืมถอดเตียวซุนหัวไปนะ แต่ก็ไม่น่าจะมีผลนะครับเพราะว่าตัวลิปโป้ฝั่งศัตรูอะครับโดนดาบผมฟาดเมื่อกี้ก็ตายเหมือนกันนะครับ จริงๆอะครับทำทีมปั่นๆอย่างเงี้ยมันก็ทำได้นะเพื่อนๆแต่ว่าของคุณต้องนำเขาเยอะเลยนะ เพื่อนๆต้องคิดก่อนนะครับว่าตัวเนี่ยมันอยู่ top 10นะครับถ้าเป็นทีมฟูๆอะครับ แต่พอปรับตัวลงมาเราไม่ได้ up level ไม่ได้ up จำแรงอะไรก็แล้วแต่ครับมันทำให้พลังเราน้อยลงซึ่ง status พื้นฐานเราอะเยอะกว่าเขานะครับ ถ้าทำเอาสนุกอะครับแกล้งเพื่อนหรือว่าเป็นคนที่รู้จักอะครับก็มันก็ไม่เท่าไหร่เนาะเพื่อนๆแต่ถ้าสมมติไปทำแบบนี้กับคนที่ไม่รู้จักอะครับ มันเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติเขานะครับผมอย่าไปหาทำนะครับเพื่อนๆมันเป็นการหยามคนอื่นเขานะ อันนี้ผมก็มาทำคอนเทนต์สนุกๆให้เพื่อนๆนะครับก็อย่าไปจริงจังอย่าไปซีเรียสนะครับ ตอนนี้นะครับก็ผ่านไป3รอบแล้วนะแล้วก็ทีมเขาก็ตายแทบจะหมดแล้วนะครับตัวสำรองก็ลงมาครบแล้ว เดี๋ยวผมมากดจบเลยดีกว่านะครับเพราะยังไงเขาก็ตีผมไม่ตายอยู่แล้วนะครับ status ผมสูงกว่าเนาะ รอบนี้ผมก็ชนะไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ตัวฟ้านะครับมาตีพี่ในกิลนะ คนนี้ผมเห็นเขาใช้เหลียวหลิงนะครับกับจิวยี่ แต่ status ของพี่เขาจะน้อยกว่าตัวเมื่อกี้นะครับแต่เดี๋ยวเราใช้ตัวฟ้าเสร็จปุ๊บแล้วเรามาลอง test กันอีกทีหนึ่งดีกว่านะครับว่าจะไหวไหมเพราะหลิวหลิง damage ทางอ้อมมันสูงนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆ warp เปลี่ยนทีมกันเลยดีกว่านะครับ รอบนี้ก็กลับมาแปลงตัวหลักเป็น ตันกงนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตัวฟ้าทั้งหมดนะครับ จุดที่แก้เพิ่มเติมนะครับคือผมก็จะเอาเตียวซุนหัวออกจากตัวสำรองด้วยนะครับใช้เป็นตัวฟ้ายัดเข้าไปเลย damage ผมก็จะมี2ตัวนะครับนั่นคือเตียวเหลียงนะครับแล้วก็ตัวแปลงหลักเราซึ่งเป็นตันกงนะ เดี๋ยวเราจะกลับไปตีพี่คนเมื่อกี้นะครับที่เขาใช้เหลียวหลิงนะ ย้ำเพื่อนๆกันอีกทีหนึ่งนะครับคอนเทนต์นี้ทำเพื่อความบันเทิงนะครับไม่ได้ตั้งใจจะไปบูลลี่ใครนะ รอบนี้นะครับก็จะเป็นฝ่ายผมได้เริ่มก่อนนะ แทงไปแล้วนะครับไม่เข้าเลยครับอะไรครับเนี่ย เอ้าแต่แทงเขาตายนะครับโดนเตียวเหลียงใส่ชุดโคมนะ เตียวเหลียงนี่ใช้ได้เลยนะครับทิ่ม2ทีเสียชุด2รอบนะครับเอ้าโดนดาบแทงตายไปอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ชุบทางฝั่งพี่เขาก็ใช้ไปหมดแล้วนะครับ2รอบนะ เหลียวหลิงพี่เขาออก skill บ่อยอยู่นะครับเดี๋ยวต้องลองดูนะว่าตอนท้ายๆพอเก็บ stack ได้แล้วอะครับเขาจะตีผมตายหรือเปล่า จิวยี่ออก skill แล้วนะครับโอ้แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย เบิ้ลไปอีกทีนึงครับ แรงอยู่นะครับทางอ้อมเขาสูงอยู่ ทางหลิวหลิงพี่เขา stack ก็เริ่มสูงแล้วนะครับผมเสียชุบทีเดียว2รอบเลยนะครับเอ้าเตียวเหลียงสวนนะครับ หายไปเลยนะครับ เตียวเหลียงชุดโคมนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย ทางฝั่งพี่เขาตอนนี้ก็เหลือ2ตัวแล้วนะครับอ่ะเหลือตัวเดียวแล้วนะครับ วัดใจกับจิวยี่นะครับ เหมือนเขาจะตีไม่ค่อยเข้าเลยนะตอนนี้ เตียวเหลียงผมก็ตีเขาไม่ตายนะ น่าจะจบแล้วครับด้านบนมันขึ้นแล้วน่าจะโดนธนูยิงตายนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับโดนธนูยิงตายไปแล้วนะครับจิวยี่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ลงตัวปั่นๆนะครับทำทีมฮิว ผมไม่แนะนำให้ไปใช้ทำกับคนอื่นนะครับผมไม่สนับสนุนการที่เพื่อนๆไปบูลลี่กันนะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปแบบไหนนะครับลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับหรืออยากดูทีมแบบไหน ถ้าว่างผมจะมาทำให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้